สวัสดีค่ะ JK โนมาแนะนำให้ท่านได้รับชมกับบ้านเจ้าของขายเองนะคะ แปลงนี้นะคะปรับถมสูงไว้เรียบร้อยค่ะทุกท่านไม่ต้องกลัวเรื่องน้ำท่วมนะคะ เจ้าของขายเองค่ะบ้านพร้อมที่ดินอยู่ก่อนถึงวัดบ้านท่าศาลานะคะ อยู่ในชุมชนค่ะเพื่อนบ้านเยอะนะคะ มาพร้อมกับบ้านหลังสวยๆสภาพดี เนื้อที่ขนาด 200 ตารางวาค่ะ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถงขนาดใหญ่ 1 ห้องครัวแยกใหญ่ๆนะคะ และมี 1 ลานซักล้างค่ะ หน้าบ้านทำทางขึ้นใหม่นะคะ จอดรถได้หลายคันเลย ด้านหลังเป็นสวนมะม่วงค่ะ พื้นที่กว้างขวางเลยนะคะ แปลงนี้เลยนะคะทุกท่าน อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ อยู่ในอำเภอเขื่องในค่ะ พื้นที่กว้างๆนะคะ มีพื้นที่เหลือรอบบ้านเยอะเลยค่ะ ต่อเติมได้สบาย เพิ่มไปแนวสไตล์ที่คุณชอบเลยนะคะ ซื้อไว้อยู่ก็ได้ ปล่อยเช่าก็ดี รีโนเวทขายก็ยังได้นะคะทุกท่าน เจ้าของขายเพียงแค่ 1,390,000 บาทเท่านั้นค่ะ บ้านพร้อมที่ดิน 200 ตารางวาสำหรับวันนี้ JK โนแนะนำเบื้องต้นกันเพียงเท่านี้นะคะ ส่วนรายละเอียดและเบอร์โทรผู้ขาย เราใส่ไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ สนใจนัดเข้าชมพื้นที่ก่อนตัดสินใจนะคะ สวัสดีค่ะ